ความคืบหน้าเรื่องของขอทานจีนคุณผู้ชมครับ ที่เราตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่าขอทานจีนที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้ในบ้านเราเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการทำกันเป็นขบวนการหรือไม่เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่านะครับล่าสุดมีเบาะแสหนึ่งมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจครับเพราะว่าจากการตรวจสอบเรื่องของการขอวีซ่าของกลุ่มขอทานจีนนั้นพบข้อมูลนะครับว่าการขอวีซ่าของพวกเขาจะขอพร้อมกันครั้งละเป็น10รายทีเดียวครับซึ่งล่าสุดจากข้อมูลตรงนี้ก็ได้รับการยืนยันจากบริษัทเอเจนซี่ที่ทำหน้าที่รับต่อวีซ่าครับ ที่เพจ Drama-addict นะครับได้เปิดเผยล่าสุดระบุว่าได้รับข้อมูลจากบริษัทเอเจนซี่รับต่อวีซ่าให้กับชาวต่างชาติ บอกว่าแก๊งขอทานชาวจีนดังกล่าวเนี่ยจะมากันนับ10รายเลยครับแล้วเบื้องต้นนะครับทางบริษัทได้ส่งข้อมูลให้กับทางตม.ทำการตรวจสอบแล้ว โดยภายหลังจากที่เพจดังเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวออกมาก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าหลังจากนี้เราอาจจะพบว่ามีขอทานชาวจีนเนี่ยมากขึ้นสืบเนื่องมาจากมาตรการฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน ทีมโมโนเจาะข่าวเด็ดได้พูดคุยกับนายกัณฐัศว์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังระบุว่าล่าสุดมีการประสานกันทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ขณะนี้ขอทานจีนที่ถูกจับกุมทั้งหมดถูกส่งตัวไปคุมขังที่ศูนย์กักกันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ซึ่งทางตม.เปิดให้ทุกหน่วยได้เข้าไปสอบสวนหาข้อมูลระหว่างที่รอส่งตัวขอทานจีนกลับประเทศเพื่อทำการขยายผลให้ถึงหัวหน้าขบวนการหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องต้นเชื่อว่าแก๊งขอทานชาวจีนนี้มีทั้งคนไทยและมีคนจีนเกี่ยวข้องอยู่ในขบวนการเพราะว่าจากพฤติการที่รู้ว่าจะต้องไปนั่งอยู่ในจุดไหนจึงจะได้เงินเยอะๆแล้วจะรู้จักวิธีการหลบหลีกเจ้าหน้าที่โดยขอทานจีนทั้งหมดเข้าเมืองมาเนี่ยนะครับอย่างถูกต้องนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีมาตรการฟรีวีซ่าก็ทำให้ขบวนการนี้เนี่ยนะครับแทรกซึมเข้ามาเป็นจำนวนมากและบางส่วนยังใช้วิธีการเดินทางเข้ามาทางประเทศมาเลเซียและสปป.ลาวครับ
มาต่อตอนนี้มันนอก list ก็โผล่มาเยอะแล้วตอนนี้ผมมีข้อมูลคือคนที่จะได้ข้อมูลเยอะกว่าเพื่อนน่ะก็คือผม
ค่ะ
เพราะทุกคนเนี่ยที่เป็นประชาชนหรือว่า FC เนี่ยจะส่งข้อมูลมาให้ผม ผมก็จะเห็นหน้าตาคนใหม่ๆจะเห็นสถานที่จะรู้อัปเดตล่าสุดของคนพวกนี้ว่าอยู่ที่ไหน นะครับซึ่งผมเชื่อว่า มีอีกเยอะแต่เราไม่รู้ตัว มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมแม้กระทั่งเชียงใหม่ระยองภูเก็ตคือมัน
มันทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ผมว่ามัน ทั่วประเทศไปแล้วอะ คือเราไม่รู้ตัวมาก่อนแต่ตอนนี้เรารู้อีกทีคือเฮ้ยมันทั่วประเทศไปแล้ว
ขณะที่ตัวเลขการจับกุมแก๊งขอทานชาวจีนล่าสุดสามารถจับกุมได้แล้ว 7 รายนะครับเป็นบุคคลในลิสต์ที่ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยได้รับแจ้ง 5 ราย ซึ่งจับกุมได้ในพื้นที่เขตปทุมวันพญาไทบางพลัดลุมพินี และอีกรายตม.จับกุมได้ที่ BTS ศาลาแดงส่วนบุคคลนอกลิสต์รายชื่อจับกุมได้ 1 รายครับคือชายชาวจีนที่เจอที่หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเขตบางรักเมื่อวานนี้และก็มีเป้าหมายลงพื้นที่ตรวจสอบอีก 1 รายในวันนี้ครับ